สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด งดงามบานสะพรั่งซากุระเมืองไทย ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น วันนี้ทางทีมงานนำสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมาฝาก โดยทางเพจตัวโน้ตออกเดิน travelling ได้โพสต์ภาพของดอกซากุระแท้ๆที่อยู่ในเมืองไทย โดยทางเพจได้โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่า อยากชมดอกซากุระแท้ๆสีหวานๆพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆ สายพันธุ์แท้มาจากญี่ปุ่นบอกเลย เพื่อนๆต้องมาที่นี่ เพราะสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ช่วงนี้เหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่เชียงใหม่เลยจ้า บรรยากาศฤดูหนาวที่แต่งแต้มสีสันด้วยพันไม้เมืองหนาวที่หาชมได้ยากและไฮไลท์ของที่นี่ ก็ต้องยกให้ดอกซากุระแท้ๆนี่แหละครับ ที่กำลังออกดอกเป็นพวงเป็นช่อให้เราได้ชื่นชม พร้อมกับอากาศอันหนาวเย็น มันช่างได้บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยครับสำหรับใครที่พลาดโอกาสด้วยสถานการณ์ไม่ปกติ ก็ไม่ต้องเสียใจไว้ปีหน้า ค่อยวางแผนมาชมกันใหม่ก็ได้นะ ส่วนปีนี้ก็ชมภาพที่ตัวโน้ตเก็บมาฝากไปพลางๆก่อนก็ได้นะ แต่สำหรับใครที่สามารถมาได้สถานที่ท่องเที่ยวดอยอ่างขางยังเปิดบริการให้เข้าชมได้ปกติ แต่ต้องลงทะเบียนขอเข้าพื้นที่เชียงใหม่ผ่านเว็บ CM ชนะ และปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ ใส่แมส อย่าลืมรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะ เวลาเปิดปิด 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่าเข้าชมอุทยานคนละ 50 บาท รถ 1 คัน 50 บาท พิกัดสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นทางชัยปราการชันมากเรามาลองแล้ว ถ้าไม่มั่นไม่แนะนำเส้นนี้ครับ ส่วนสภาพถนนทั้งสองเส้นเป็นลาดยางสภาพดี มีหลุมเล็กน้อยเป็นบางช่วง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ